ก็ดักก็ดักให้ปลามันมาจากนู้นนี่
ปล่อยทั้งเข้าทั้งออก
เต้นจุ๊บจับจุ๊บจับจุ๊บจับปลา
ติดไหมเนี่ย
โอ้นู่นน่ะปลา ไม่มาขึ้นไปอยู่บนนู้นน่ะปลา
อืม
นี่ปลาซิวไงกระโดดจุ๊บจับจุ๊บจับจุ๊บจับ
ไม่เอาไข่กับติวมา
เออ แล้วตรงนี้มันมันมีทางทางไปไม่ได้ใช่ไหมเนี่ย
ไหน
เนี่ยรถมาไม่ได้เหรอ
ก็ได้เนี่ยจะเป็นถนนอยู่เนี่ย
ฮะ
เนี่ย
อ่ะ
ก็เส้นนี้ก็ไปนู่น
แล้วตะโขพาเดินมาทำไมเนี่ย
ผมก็ไปจากทางนู้น ติดไหมไม่ติดเล่นนี่เลย เดี๋ยวถือนี่หน่อย
แหกี่เซนเนี่ยแต่แห
สองเส้นครึ่ง
มันเป็นตาแล้วปะหมอ
มีท่อมีอะไรไหมเนี่ย
ปลามันจะมาตอนไหนปลาฮะ
ขาว ขาวกว่าเย็น
เช้าเช้าใช่ไหม เช้าเช้าหวานใช่ไหมปลา
อืม โอ้โห ไอ้โง่ไอ้นั่นเขาอยู่นั่นนี่ว่า
หืม ฮะ
โอ้ลืมไปไม่เห็นเขาไอ้นี่เขาอยู่นี่
ขายเขาไง
ไอ้เขาคุมหน้าท่อไว้เนี่ย
ใช่เหรอ
เออไม่เห็น
อ๋อตรงนี้มันเป็นท่อใช่ไหม
ท่อ
เขาคุมไว้ทำไมปลาใช่ไหม
ปลาเข้า เอ้ย
มันจะไปเกาะของเขาหรือเปล่า
ว่าดิ
<laughs> ให้มีอะไรใส่ปลาเลย ติดมา
น่า
ติดมากี่ตัว
ยังไม่แยงหน้า
ไม่ได้เอาตะข่ายมาไม่ได้เอาถุงตะข่ายไม่มีถุงตะข่าย ติดมาหลายตัวเหมือนกันนะนี่ ถ้าลงสัก ลงสักสิบครั้งนี่ ได้ต้มเลยนะเนี่ย สลัดออกไม่สลัดเนี่ยไม่ออกไง
ติดเงี้ยง
ติดเงี้ยงเลยฮะ
อืม
มีไข่เหมือนกันนะเนี่ย สลัดงี้ไม่ออกเลย ไม่ออกจริง
แต่แง่เลยวะ
โอ้โห ถ่ายใหม่เอี่ยมโจ้ทดลองถ่ายเลยใช่ไหมโอ้ได้ความได้ความ
ลองลองไข่ใหม่ลองไข่ใหม่
เหนื่อยเอ้า
ดอกนี้ได้ได้หลายตัวในดอกนี้ ปลาปลารุ่นนี้กำลังแกงใส่ แกงใส่หน่อไม้ดองนี่ <laughs> ปลาขยงปลาขยงใช่ไหมไม่ใช่ปลากดนะ
อืม ใช่ เต็งข่ายแห่เลยเนี่ย ไม่ต้องตีใหม่แล้วนะ ไม่ใช่เรื่องแน่ ไม่ทันกิน
สลัดมันไม่หลุดไงปลาพวกเนี้ย
ติดอยู่ทับติดเงี้ยง
ต้องหักก่อน